คลิปนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ ขับเวฟเซฟเงินนะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเวฟ110ล้อแม็กปี 2022 นะครับ วันนี้ราคาดีมากนะครับ ปรับลงนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็มีโปรพิเศษนะครับ โปรดีๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ กำลังจะออกรถนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะออกรุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็แนะนำก็จะเป็นเวฟ110ตัวท็อปนะฮะปี 2022 นะครับ วันนี้มีโปรพิเศษนะครับ ราคาปรับลงนะครับ ทั้งเงินสดนะฮะแล้วก็ เงินผ่อนนะครับผมนะสำหรับเวฟ110ตัวท็อปปี 2022 นะครับ ตัวล้อแม็กนะครับนี่ วันนี้จัดโปรพิเศษเลยนะครับผมนะ ถ้าอยากเซฟเงินนะฮะ ก็นี่ครับ จัดเวฟเลยนะครับ ที่สโลแกนของเขานะครับ ขับเวฟเซฟเงินนะครับ ทั้งทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับเวฟ110ตัวท็อปปี 2022 นะครับ วันนี้ลงก็จะเป็นตัวสีแดงเทานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่ครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับ ไฟหน้าก็แบบ Full LED นะครับ ไฟเลี้ยวก็แบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะฮะตัวใหม่ล่าสุดปี 2022 เลยนะครับ โทนสีก็จะเป็นสีแดงสติกเกอร์นะครับผมนะแล้วก็จะมีสติกเกอร์ข้างล่างนะครับ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นลายใหม่นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับสำหรับเวฟ110ตัวท็อปปี 2022 นะครับ ก็จะมีสีแดงเทานะครับ แล้วก็น้ำเงินเทานะฮะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำเทานะครับ วันนี้ทางร้านนะครับที่ร้าน Honda BRY จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ปรับลงนิดหนึ่งนะครับสำหรับเวฟ110ตัวท็อปปี 2022 นะครับ ตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ 45,700 นะครับ อันนี้คือราคาตัวรถนะครับ 45,700 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้า ที่สนใจก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 46,700 บาทนะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ก็คือนะฮะจ่าย 46,700 พร้อมจดทะเบียนนะครับสำหรับเวฟ110ตัวท็อปปี 2022 นะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นถึงเดือนตุลานะครับ แล้วก็รถก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ไม่เยอะนะครับผมนะถ้าใครอยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะหรือว่าอยู่ใกล้เคียงครับ สนใจในราคาเงินสดนี้ก็ สามารถเข้ามาดูแล้วก็มาสอบถามได้นะครับสำหรับเวฟ110ตัวท็อปปี 2022 นะครับ มีอยู่ 3 สีนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเอานะฮะ สนใจสีไหนนะครับ ก็ มาเลือกเอาได้นะครับ สวยนะครับสีนี้นะครับ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ ขายดีมากนะครับสำหรับสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมนะ นี่ฮะสวยเลยนะครับ ในส่วนของราคาเงินผ่อนนะฮะตอนนี้ทางร้านดาวเริ่มต้นอยู่ที่จ่ายรับรถนะฮะอยู่ที่150 บาทนะครับออกรถได้เลยแล้วก็มี gift voucher นะครับหรือว่าส่วนลดให้อีก 5,000 บาทนะครับ ก็คือลูกค้าจ่ายแค่150 บาทนะฮะทางร้านช่วยซับดาวให้อีก 5,000 นะครับผมนะ ก็จ่ายค่างวดยาวสุดได้4 ปีนะครับค่างวดก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1,772 บาทนะฮะลูกค้าจ่ายรับรถแค่150 บาทนะครับทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะ เนี่ยสวยนะครับของเรานี่ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับนะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับนี่นะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กนะฮะตัวใหม่นะครับสีดำออกด้านๆนะครับ นี่ฮะลายแม็กก็จะเป็นลาย5ก้านนะครับปั๊มดิสเป็นสีทองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับเครื่อง110นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นชุดฝาสูบนะครับที่มีการแก้ไขแล้วนะครับผมนะตัวนี้ก็รับประกันเครื่องยนต์ให้3 ปีนะครับหรือว่า 30,000 กิโลเมตรส่วนระบบหัวฉีดนี่ก็รับประกันให้5 ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะเอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่47 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ลูกเล็กมากนะครับเลยแต่ว่าช่วงชักเข้ายาวนะครับ นี่อันนี้จะเป็นลายนะครับ ตัวนี้ลายใหม่ล่าสุดนะครับมีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทขานะครับข้างหลังนี่จะเป็นแบบดัมเบรกนะครับข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะนี่ โช้คก็เป็นแบบโช้คคู่นะครับสีดำนะฮะ ฝาครอบท่อก็แบบชุบโครเมียมนะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับนี่ครับสตาร์ทมือ ไมค์ก็เป็นไมค์แบบอนาล็อกนะครับผมนะ ก็ เกจน้ำมันนะฮะระยะทางนะตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะโทนสีก็จะเป็นสีแดงเงานะครับเนี่ย แล้วก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นสีเทาตรงนี้สองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็แบบธรรมดานะครับแบบหลอดแบบมีไส้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนี่ย ตัวใหม่ลายใหม่เลยนะครับตัว P นะครับตัวนี้นะฮะก็คือไม่มีใหม่วันนี้แล้วนะครับอันนี้คือใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ก็ราคาล่าสุดเลยนะครับ สำหรับเวฟ110ตัวท็อปปี 2022 นะครับอันนี้ก็ร้านที่ร้าน Honda BRY จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ราคาตัวรถนะฮะ 45,700 นะครับแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะ อันนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับจ่ายรับรถอยู่ที่ 46,700 บาทนะครับพร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆนะฮะคนไหนที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับที่ว่าเน้น แรงทนประหยัดนะฮะนี่ครับตัวขับเคลื่อนด้วยโซ่แบบนี้เลยครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ4ระดับนะฮะมีเกียร์1 2 3 4อย่าไปข้างหน้านะครับ นี่ครับ เวฟไอนะครับก็คือ ขับเวฟเซฟเงินนะครับสโลแกนของเขานะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับผมจุน้ำมันได้5 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับนะ ในส่วนอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะนี่ฮะประหยัดมากนะครับ 76.9 กิโลต่อลิตรนะ ก็คือเติม 1.3 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของราคานะครับ 45,700 นะครับ ตัวนี้จะเป็นราคาตัวรถนะครับ 45,700 นะครับ แล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะก็อยู่ที่ 46,700 พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ 3 ปีนะครับ ส่วนระบบหัวฉีดนี่ก็ รับประกันใน 5 ปีนะครับ หรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะ เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะ ราคาเงินผ่อนก็ตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 150 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะที่อยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะจ่ายรับรถอยู่ที่ 150 บาทนะออกรถได้เลยนะ แล้วก็ ทางร้านมีซับดาวให้อีก 5,000 นะครับผมนะ ทางงวดก็ส่งยาวสุดได้ 4 ปีนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ย ปรับลงนะครับ 1.39 นะครับค่างวดก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1,772 บาทนะครับ ฟรีดาวเลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ สีนี้ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับ ว่าต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้นะครับ เงินสดนะฮะเราขายให้เลยนะครับ แต่ว่าเงินผ่อนนะครับส่วนมากไฟแนนซ์นะฮะจะทำสัญญาไม่ค่อยผ่านนะครับ แต่เราก็อยากขายนะครับ เพราะว่าทางร้านของเราก็ขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ ถ้าไฟแนนซ์ทำสัญญาผ่านนะครับ เราก็ขายให้นะครับผมนะ หรือว่าลูกค้าอยากซื้อเงินสดก็มาซื้อได้เลยนะครับ อันนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบก็อยู่ที่ 46,700 นะครับสำหรับเงินสดนะฮะ ส่วนประกันรถหายก็ปีละ 950 บาทนะฮะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ บางคนก็อยากทำนะฮะบางคนก็ไม่อยากทำนะฮะ มีอยู่ 3 สีให้เลือกนะครับ สวยนะครับสีนี้นะครับ สีแดงตัวนี้นะฮะ เพราะว่าโปรโมชั่นของเรานี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็ยาวสุดถึงเดือนตุลานะครับผมนะแต่ว่ารถช่วงนี้ก็ขายดีมากนะครับสำหรับล้อแม็กนะครับ เพราะว่าเราปรับราคาลงนิดหนึ่งนะครับ จากปกติ 49,000นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 46,700 พร้อมจดทะเบียนนะก็ถือว่าปรับลงนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์นะครับ เข้ามาสอบถามเวฟ125นะครับ ก็กดติดตามไปเลยนะครับผมนะ ประมาณเดือนหน้านะครับ ข่าวเขาออกมาแล้วว่าประมาณเดือนหน้านะครับเวฟ125 ตัวใหม่ก็จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ